ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมช่องของ เอ็ม เองไงนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ อ่าคลองจินดานะครับ วันนี้เรามาตกชิงหลิวกันนะครับมากับลุงนะครับหมายธรรมชาตินะครับคลองธรรมชาติ นะครับ วันนี้ก็มาใช้เป็นเหยื่อของน้าหนึ่งนะครับ เป็นขนมปังขาวนะครับแล้วก็รำน้ำแตกนะครับ นะครับแล้วก็ผสมหัวเชื้อของลุงชายนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ นะครับฝนตกแต่เช้าเลย ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันนะครับว่าวันนี้ เราจะมีผลงานไซส์โทฟี่ฝากเพื่อนกันหรือเปล่าก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นดูกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แล้วเราไปตามชมดูกัน นะครับ
มา
มาแล้วแต้มแรกโอ
อยู่แล้วตัวแรก้มาแล้ว
ยโทฟี่มาแล้วครับตัวนี้
ตัวแรกมาแล้วครับ
ตัวแรกมาแล้ว <laughs> ตะเพียน
ตาเอ็มอย่าให้เล็กมาก
นี่ได้มาแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เป็นปลาหมานก่อนนะจ๊ะ
ตาข่ายเก็บไปเยอะแล้ว ฮะ ตาข่ายเก็บไป ที่ตรงนั้นมันมีอะไร
ถอนถอน้
โอ ยใหญ่ด้วย
นี่แน่
ใหญ่ด้วยโอ้ยแพ้แล้วเว้ยวันนี้ไม่ได้สักตัว
มีซ้ายมีซ้าย ซ้ายมีซ้ายเว้ย
ไหนวะหน้าตัวยาวเชียวตัวสั้นเปล่า
ตะเพียนตะเพียน อุ้ยตัวนี้ไซส์สวย
โดน โดนเพียนเว้ย เพียนเพียนเพียน สวยเลยตัวนี้
อืม นี่ตัวใหญ่เลยครับตะเพียน <laughs> ตัวที่สองของเรานะครับ
มาแล้วยังไม่ได้สักเพียบเลย
ลุงได้เมนูปลาส้มแล้วตอนนี้
เฮ้ยสงสัยเว้ยเฮ้ย แม่ไม่ได้ใส่ล้ำเปล่าวะ เอาสวย เสียงนี้มันต้องได้ตัว
ว้าวไซส์ดีด้วยตัวนี้
นั่นอีกแล้ว
มาอีกแล้วไซส์ดีๆ
ปากตัวงามเลย
นิดนึงนิดนึง <laughs> ไซส์ดีๆมาอีกแล้วตะเพียน ตัวสวยเลยครับตัวนี้ นี่ กินเนืดหน่อยครับวันนี้ ตัวสวยเลย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกด้วย
โอ้ย
แหมเอาใหญ่เอาใหญ่ไหม
ฝูงเข้าเว้ย
ตะเพียนมาอีกครับตอนนี้ นะค่อนข้างมีไซส์นะครับเข้าฝูงเข้าฝูงตะเพียน
มาแล้ว
ลืมหลุดแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว อู้
โคตรอ่อน
โอ้
มาอีกตัวแล้วเพียนไซส์สว่ย
เย เฮ้ย อะไรวะมัน speed หนีน่าดูเลยเว้ย
มาอีกแล้วครับตะเพียนตัวสวยๆที่หล่นไป อีกไซส์มาเลยครับเนี่ย
แรงน่าดูเลย
เฮ้ยถอนสูงดูสิ
เฮ้ย ถูกเข้าจริงเว้ย
อุ้ย แมวหลุดไป กินดีจัดครับหลุดไปแล้ว <laughs> ต่อต่อต่อ ถอนนี่ ไหล
อ
ไหลจมไหืลจม
ม
โอ้ยตัวนี้เล็กหน่อย
ตายแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อยกูสู้ไม่ได้แล้ว มันกินขนาดนี้ เรียบร้อย
ไหลจมไหลจม ย่อมมาหน่อยครับตัวนี้
เอาแล้วเว้ยตายแล้วเว้ย
ไหลจมไหลจมถอนสิถอน ไม่ถอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
โอ
โอ้ยก้ำลัง
ยตกใจ แม่งวิ่งแรงจัด
แหมขานกำมังไปแล้วยัง คิดว่าเป็นปลาอะไรอ่ะ
ปลาผม
คิดว่าเป็นเพียนอ่ะ
นึกว่าเป็นปลาผม นี่กำมังครับตัวนี้ มาได้ไงไม่รู้ของนี้ นี่กำมังครับ รอเลยวันนี้
เขาก็หยุด
อ้าวอยู่ด้วยเหรอ
มันยังตอดอยู่
อ๋อ
ไอหางแดง <laughs> หางแดงครับเพียนทอง
มัน fishing โคตรแม่นเลยนะมันฟิปเข้าไปอ่ะเฮ้ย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 
โอ้โหนึกว่าตัวใหญ่โอ้เฮ้ย
ตายแล้ว
เพียนมาอีกแล้วเพียน
วันวันนี้ไม่ได้คลิปแน่กู
<laughs> เพียนมาอีกแล้ว ไซส์น้อยตัวนี้ไซส์น้อย
ถ้าปลาใหญ่ไม่ช่วยชีวิตก็เรียบร้อยแล้วเว้ย แม่งถอนพุ่งนอนแก่แก่เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ห้าสี่ทำงานครับ
นี่มันอยู่แต่กลุ่มนั้นนะว่ามันไม่มาอย่างนี้
มาอีกแล้วเพียนไปแหลมมาอีกแล้วอุ้ย
เดียวแล้ววะ
ฟาดขอบปูนเลยเดี๋ยวไม่ตาย มาอีกเลยครับตะเพียน ไซส์แจ่ม อุ้ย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 
แดกเพลินเลยเว้ยเฮ้ย
วัดเพื่อนเลยครับก็ตะเพียนนะครับโหไซส์นี่
ตัวสวยด้วย
เข้าฝูงเข้าฝูง
ไปสวยเลย
อืม
ไม่เข้าใจ
เดินไปมาตั้งไกลนะครับ ได้ตัวเดียว
เห็นเหรอมึงอ่ะ เปลี่ยนล็อกลงแล้ว
โอ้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 มาอีกแล้วเพียนไฟสวย โอ้ยชนเขื่อนหัวครับแตก <laughs> ใส่น้ำเหลืองมาอีกตัวนะครับเฮ้ยตัวนี้เป็นแผล
โอ้โห
มาอีกตัวแล้ว
ลงแดกลงแดกเว้ย
คนละคันคนละคัน
ก็มันจุดเดียวกันอ่ะ
<laughs> มาติดๆเลยครับ สองคันวัดกันไม่ทันเลย มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
เพลินเพลิน
เพลิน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 
แดก
เพลินเพลิน <laughs> วันนี้เป็นพระเอกตะเพียนนะตะเพียนมาอีกแล้วครับผม
เอกอ่ะ
เฮ้ยน้ำพลมาอีกตรงแล้ว
มาอีกแล้วครับ
ตะเพียน
แต่เล็กกว่าตัวแรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ใหญ่แล้วเว้ยมาแล้ว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เพียน ใช่ไหมเพียนด้วยผม
เหมือนจะเป็นปลาพรมเลยวะ เอ้ยพรมไอ้พรม
ผม
มาแล้วครับไม่ใช่ตะเพียน
เพียนมันลูกปอกผม ไม่สู้ของไอ้นี่มันไม่ได้เว้ยไอ้อ้นเย็ดแม่โอ้โหโคตรนิ่ม
อ๋อ โอ้ปลาพรมมาแล้วครับวันนี้มีไซส์มาหน่อยครับวินฮะแน่ปลาพรมสุดยอดเลยครับวันนี้ หมานสุดๆว้าวยอดวันนี้หมานหมาน มันได้ปลาพรมมาตัวนึงว่านี่ตะเพียนไซส์เต็มเต็มแหลมแหลม แล้วโทฟี่
อ้าวลงกว่าตัวนี้
นพลกดมาครับโทฟี่โทฟี่
ยกขึ้นมาเออยกมัน
ยกตรงๆยกตรง
ยกขึ้นมาเลย
ว้าวยี่สกครับนพลโดนแล้ว โอ้โห
ครับวัน
โทฟี่โทฟี่
มาแล้วครับไฟตัวนี้ก็
โอ้โห สองโลได้นะทุกคน
ไฟตัวนี้ก็ได้ประมาณสองโล
อืม ชาร์จแบตอยู่ครับเก็บไม่ทัน มาแล้วนะพลโทฟี่ ว้าว สวยๆหน่อย สุดยอดเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ ไปชาร์จแบตไว้ นะพลโดนตัวเบลเลอร์เลยโทฟี่ สุดยอดเลย ไซส์สองโล หาบ้างเราหาบ้าง เราอย่าไปยอม อย่าไปหยอง เราได้แต่ตัวเปียกเนี่ยนะโอ้สู้น้าพลไม่ได้เลย มาอีกแล้วเพียนไซส์น้อยๆเนี่ย โอ้โหเข้า ไหลจมครับไม้นี่ ไหลจมมีไซส์ก็มาหน่อยเพียนอีกแล้ว สภาพมันก็บินไปประเทศนั้นแต่ตอนนี้มัน มาอีกแล้วไซส์สวยไซส์สวยนี่เพียน มาอุ้ยเยอะหลุด เออไซส์ดีแม่งหลุดตลอดเลย
ปลาอุ้ย
<laughs> ทีตัวแค่นี้อยู่นะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยอยู่นะ ติดตาเลย เรียนไซส์แหลมๆนะ
ตัวที่เจ็ดนะครับของนพล
ไม่ติด เป็นไม่ได้ไงวะ วันนี้อันนี้อันนี้ ลุงลุง ลุงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง ขอขออันนี้หน่อย ขออันนี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาพรมปลาพรม
เย็นเย็น ใหญ่หรอ
ได้จะได้อยู่ น่าจะเป็นปลาพรมนะ เอาแล้วทอฟฟี่ปลาพรม
เออโต
เฮ้ยกับโลกับโลเอ้ย
โตโต
ยันหน่อยครึ่งโลได้ครึ่งโลได้ตัวนี้
เอ้ยลอยแล้ว
ปลาพรม พรม
ไหนวะก็
โน่น ปลาพรมครับ
วะ
ก่อนกลับ
นี
เดี๋ยว่ปากลุงไว้ก่อนเออเห็นอยู่
เห็นไหมอย่างนี้
เห็นเห็นเห็น
หรือ
สุดยอด ครับผมวันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ อยู่เย็นๆเลยนะครับ ก็วันนี้มันนะครับมันมากๆนะครับนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับอันนี้จากกระชังลุงนะครับ ไหนกระชังลุงอยู่ไหนเลย นี่ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับแล้วก็มีตัวใหญ่ตัวข้างใน
นี่ปลาคมนี่ปลาคมผมเนี่ย
อ้าวของของเอ็มก็ได้เอ็มเดี๋ยวเอาให้เอ็มไป
ใสสวยเลย ไม่ไม่ไม่เอาไปเลย
ไม่เอาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกระชังผมบ้างนะครับผมเยอะมากแต่ว่า มียี่สกนะครับไซส์สองของนพลนะครับ <laughs> ไม่รู้โดดหลุดไปยัง <laughs> นี่นะครับปลารวมนี่มีของนพลครับยี่สกใหญ่ครับ โอ้วันนี้ถือว่าหมานมากๆนะครับนี่ ว้าวมีทั้งไซส์เล็กไซส์น้อย
ไปไล่ๆกันหมดนะ
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย